นี่พบกับติ๊กนะจ๊ะวันนี้อยู่ร้านส้มตำป้าแอนอยู่ตลาดแหลมดินจ้า เดี๋ยวให้แม่ค้าลงลิงก์ลงโพสต์เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งนะจ๊ะวันนี้ถ้าเป็นกินตำโคราชถ้าจะมีผักมีข้าวปุ้นแล้วก็มีพริกทอดนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปซิมกันเลย บรรยากาศดีมื้อนี้ลมบ่แห้งโอเค อืม พริกทอดหรือต้มยำ เก่า เดี๋ยวชิมก่อนแซ่บบ่ อืม แซ่บ ขออนุญาตใกล้มือเด้อ มีข้าวปุ้นนำ หิวข้าวมื้อนี้หิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวเช้า อืม มีความเข้ากันขนาด มื้อนี้อากาศดีดีลมบ่แรงหลาย บรรยากาศดี ท้องฟ้าโปร่งใส
เอามันได้เด้อบัดนี้
อืม กินกับผัก ผักสลัดที่มาอีหลีมันมีความหวานมันบ่มันบ่ขมหลาย
เป็นแต่น่าอร่อยนะ
อืม
น่าอร่อยน่าอร่อย อืมเป็นตาแซ่บ
ได้อยากกินมั้ย
อืม
ได้อยากกินน้ำมานั่ง เดี๋ยวมาเอาเก้าอี้เดี๋ยวมา มันเป็น acting ไม่อยากเข้ากล้องลีลาเนี่ยอยากให้
โอ้นี่เก้าอี้อยู่ละ
เปรี้ยวแอบเปรี้ยว
บ่ยืนก็ได้ดอก
เอาตังเอาตังมานั่ง
ติ๊กมันกินมันแซ่บอย่างนี้
น้อยก็กวนน้อยก็กวนยืนหนึ่ง
เออ
มันต้วยเขาต้วยเขาเด้
ช่วยเขาช่วยเขา
น้อยก็กวนยืนหนึ่ง หันมาหาคนสวย
อืม
แล้วก็ไปเบิดไปเปิดเบิ้งย้อนหลังมาว่าหาก็คืออยากกินส้มตำอีกแล้ววะ
อืม
ติ๊กมันกินแต่แซ่บเนี่ย
แซ่บ
เริ่มหนังมาจังหน่อยให้เขาได้เห็นเนี่ยเขาเห็นเป็นเสียงอะไรมะ เอามา
ม้วนเขาม้วนเขา
อืม
มามาเข้ามา
อืมเอาเก้าอี้ก่อน
ก็ก่อน อืม เปรี้ยวเปรี้ยว
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะแซ่บก็อย่างเนี้ยเนี่ย
อืม
ว่าเคยกินกันละมาได้
อดใจบ่ไหวเลี้ยวเบื้องหลังรถอดใจบ่ไหวเปรี้ยว
เขากินกับออมกันอ่ะ
โอ้ยจะไหลจะอายเขิน
เออเขิน
เห็นไหม
พอดีพอดีค่ะพอดีแซ่บ
เดี๋ยวมาแล้วสวัสดีแฟนคลับก่อน
สวัสดีค่ะกินส้มตำค่ะ
นั่นล่ะเดียว
อดไม่ไหวอดไม่ไหวมันอร่อย
บอกเนี่ยบอกเนี่ยตำลำได้บอกเนี่ย
<coughs> ร้านเจ๊แอน
ส้มตำ อ่าอยู่ใส่อยู่ใส่
แหลมดินค่ะ
ใส่บอกเนี่ย
อร่อยอร่อย
แมสเอาออกก่อนแน่มันก็สิไหลไปน้ำแมสน้ำมัดอะเอาแมสออกก่อนแน่มันสิไหลย่อยสิแสบปากเอะ น้ำตาไหลกับสิฟ้าเมื่อหันอีก อยากกินน้ำเฮา
น้ำตาติไหลอยากกิน
อยากกินน้ำเฮา ตักหลายๆตักหลายๆกินให้หมดถาดเดียวนี่
โอ้
บ่ให้ผู้ใดกินน้ำเด้
โอ้แซ่บหลายบ่ให้หมูกินน้ำ อร่อยอร่อย
เอาหมูแกเพชร หมูแกเพชร
อืม ผักสลัดมันหวาน
อืม
เดี๋ยวไม่ส่วนรวม คนยังไม่ส่วนรวม ร้านป้าแอนอยู่ตลาดแหลมดินนะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปลงข้างล่างให้แล้วก็ ให้แม่ค้ามาใส่เบอร์โทรไว้ให้
บ่บ่ แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
อยากเพิ่มความแซ่บความนัวใส่อย่าลืมเด้อพริกทอดปากเจ่อ byตัวต่อมีสามรสนะคะมีดั้งเดิมพริกทอดและก็หมาล่าสนใจสั่งซื้อได้ห่อละเจ็ดสิบเก้าบาทสองห่อหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ๊ายบายค่ะขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้าคุณแม่บ๊ายบายโอเคค่ะ